มาดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะครับ x ส่วน3บวก1เท่ากับ 2x ลบ1ส่วน2ข้อนี้ก็จะมีลักษณะที่เป็นเศษส่วนอยู่หลายตัวเลยนะครับ วิธีการนั้นไม่ยาก ก็เริ่มต้นด้วยการหาคอรนอของตัวส่วนซะก่อนนะครับ ในที่นี้ตัวส่วนของเราก็คือเลข 3 กับเลข 2 ครับ คอรนอของ 3 กับ 2 ก็คือ 6 แล้วครูก็จะนำ 6 ที่ได้มาคูณเพิ่มเข้าไปทั้งสองข้าง ก็จะได้ตามนี้นะครับ โปรดสังเกตเพิ่มว่าครูจะมีวงเล็บคั่นไว้ระหว่างเลข 6 ด้วย ในขั้นต่อไปเราก็ต้องมาคิดตัวเลขที่อยู่ทางด้านซ้ายของสมการนะครับ โดยใช้กฎการกระจาย โดยการนำ 6 ไปคูณกับ x ส่วน 3 ก่อน แล้วก็ทำการตัดทอนก็จะได้ 2x นะครับ ต่อไปก็นำ 6 คูณกับบวก 1 ก็จะได้บวก 6 อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านขวาก็ทำในลักษณะเดียวกัน ก็คือการนำ 6 ไปคูณกับ 2x ก็จะได้ 12x แล้วก็นำ 6 ไปคูณกับลบ1ส่วน2นะครับ ตัดทอนกันออกมาก็จะเป็นลบ3แล้วก็ทำการย้ายตัวเลขให้ถูกข้างนะครับ ก็จะได้ตามนี้ ก็จะได้ 2x ลบ 12x เท่ากับลบ3ลบ6แล้วก็คิดตัวเลขนะครับ ด้านซ้ายมือเหมือนเดิม ก็จะได้ลบ 10x เท่ากับลบ9แล้วขั้นต่อไปก็ทำให้ x อยู่คนเดียว โดยการย้ายลบ10ไปหาลบ9ก็จะได้ลบ9ส่วนลบ10แล้วก็ตัดทอนเครื่องหมายอีกครั้งครับ ก็จะได้คำตอบเป็น x เท่ากับ9ส่วน10